ธรรมบทภาคหนึ่งยมกวรรควรรณนา 4. เรื่องความเกิดขึ้นของนางกาลียักษินี ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภหญิงหมันคนใดคนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า นะหิเวเลนะเวรานิเป็นต้น มารดาหาพัญญาให้บุตร ดังได้สดับมาบุตรกุดุมพีคนหนึ่ง เมื่อบิดาทำกาละแล้วทำการงานทั้งปวง ทั้งที่นา ทั้งที่บ้านด้วยตนเอง ปฏิบัติมารดาอยู่ ต่อมามารดาได้บอกแก่เขาว่า พ่อแม่จักนำนางกุมาริกามาให้เจ้า บุตร แม่อย่าพูดอย่างนี้เลย ฉันจะปฏิบัติแม่ไปจนตลอดชีวิต แม่ พ่อเจ้าคนเดียวทำการงานอยู่ทั้งที่นาและที่บ้าน เพราะเหตุนั้นแม่จึงไม่มีความสบายใจเลย แม่จะนำนางกุมาริกามาให้เจ้า เขาแม้ห้ามมารดาหลายครั้งแล้วได้นิ่งเสีย มารดานั้นออกจากเรือนเพื่อจะไปสู่ตระกูลแห่งหนึ่ง ลำดับนั้นบุตรถามมารดาว่าแม่จะไปตระกูลไหน เมื่อมารดาบอกว่าจะไปตระกูลชื่อโน้น ดังนี้แล้วห้ามการที่จะไปตระกูลนั้นเสียแล้ว บอกตระกูลที่ตนชอบใจให้ มารดาได้ไปตระกูลนั้น มั่นนางกุมาริกาไว้แล้ว กำหนดวันแต่งงาน นำนางกุมาริกาคนนั้นมา ได้ทำไว้ในเรือนของบุตร นางกุมาริกานั้นได้เป็นหญิงหมัน ทีนั้นมารดาจึงพูดกับบุตรว่า พ่อเจ้าให้แม่นำนางกุมาริกามาตามชอบใจของเจ้าแล้ว บัดนี้นางกุมาริกานั้นเป็นหมัน ก็ธรรมดาตระกูลที่ไม่มีบุตรย่อมชิบหาย ประเพณีย่อมไม่สืบเนื่องไป เพราะฉะนั้นแม่จะนำนางกุมาริกาคนอื่นมาให้เจ้า แม้บุตรนั้นกล่าวห้ามอยู่ว่า อย่าเลยแม่ ดังนี้ก็ยังได้กล่าวอย่างนั้นบ่อยๆ หญิงหมันได้ยินคำนั้นจึงคิดว่า ธรรมดาบุตรย่อมไม่อาจฝืนคำมารดาบิดาไปได้ บัดนี้แม่ผัวคิดจะนำหญิงอื่น ผู้ไม่เป็นหมันมาแล้ว ก็จักใช้สอยเราอย่างทาสี ถ้าอย่างไรเราพึงนำนางกุมาริกาคนหนึ่งมาเสียเอง ดังนี้แล้วจึงไปยังตระกูลแห่งหนึ่ง ขอนางกุมาริกาเพื่อประโยชน์แก่สามี ถูกพวกชนในตระกูลนั้นห้ามว่าหล่อนพูดอะไรเช่นนั้น ดังนี้แล้วจึงอ้อนวอนว่า ฉันเป็นหมันตระกูลที่ไม่มีบุตรย่อมชิบหายบุตรีของท่านได้บุตรแล้วจักได้เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติ ขอท่านโปรดยกบุตรีนั้นให้แก่สามีของฉันเถิด ดังนี้แล้วยังตระกูลนั้นให้ยอมรับแล้ว จึงนำมาไว้ในเรือนของสามี ต่อมาหญิงหมันนั้นได้มีความปริวิตกว่าท่านนางคนนี้จักได้บุตรหรือบุตรีไซ จักเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติแต่ผู้เดียว ควรเราจะทำนางอย่าให้ได้ทารกเลย เมียหลวงปรุงยาทำลายครรภ์เมียน้อย ลำดับนั้นหญิงหมันจึงพูดกับนางว่าครรภ์ตั้งขึ้นในท้องหล่อนเมื่อใด ขอให้หล่อนบอกแก่ฉันเมื่อนั้น นางนั้นรับว่าจ้า เมื่อครรภ์ตั้งแล้วได้บอกแก่หญิงหมันนั้น ส่วนหญิงหมันนั้นแลให้ข้าวต้มและข้าวสวยแก่นางนั้นเป็นนิจ ภายหลังนางได้ให้ยาสำหรับทำครรภ์ให้ตกปนกับอาหารแก่นางนั้น ครรภ์ก็ตกแท้ง เมื่อครรภ์ตั้งแล้วเป็นครั้งที่สอง นางก็ได้บอกแก่หญิงหมันนั้น แม้หญิงหมันก็ได้ทำครรภ์ให้ตกด้วยอุบายอย่างนั้นนั่นแลเป็นครั้งที่สอง ลำดับนั้นพวกหญิงที่คุ้นเคยกันได้ถามนางนั้นว่าหญิงร่วมสามีทำอันตรายหล่อนบ้างหรือไม่ นางแจ้งความนั้นแล้วถูกหญิงเหล่านั้นกล่าวว่าหญิงอันธพาลเหตุไรหล่อนจึงได้ทำอย่างนั้นเล่า หญิงหมันนี้ได้ประกอบยาสำหรับทำครรภ์ให้ตกให้แก่หล่อนเพราะกลัวหล่อนจะเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นครรภ์ของหล่อนจึงตก หล่อนอย่าได้ทำอย่างนี้อีก ในครั้งที่สามนางจึงมิได้บอก ต่อมาฝ่ายหญิงหมันเห็นท้องของนางนั้นแล้วจึงกล่าวว่าเหตุไรหล่อนจึงไม่บอกความที่ครรภ์ตั้งแก่ฉัน เมื่อนางนั้นกล่าวว่า หล่อนนำฉันมาแล้วทำครรภ์ให้ตกไปเสียถึงสองครั้งแล้ว ฉันจะบอกแก่หล่อนทำไม จึงคิดว่าบัดนี้เราชิบหายแล้ว คอยดูแลความประมาทของนางกุมาริกานั้นอยู่เมื่อครรภ์แก่เต็มที่แล้วจึงได้ช่องได้ประกอบยาให้แล้วครรภ์ไม่อาจตกเพราะครรภ์แก่จึงนอนขวางทวาร เวทนากล้าแข็งได้เกิดขึ้น นางถึงความสงสัยในชีวิต นางตั้งความปรารถนาว่าเราถูกมันให้ชิบหายแล้ว มันเองนำเรามาทำทารกให้ชิบหายถึง3 คนแล้ว บัดนี้เราเองก็จะชิบหาย บัดนี้เราจุติจากอัตภาพนี้พึงเกิดเป็นนางยักษินีอาจเคี้ยวกินทารกของมันเถิด ดังนี้แล้วตายไปเกิดเป็นแม่แมวในเรือนนั้นเอง ฝ่ายสามีจับหญิงหมันแล้วกล่าวว่าเจ้าได้ทำการตัดตระกูลของเราให้ขาดสูญ ดังนี้แล้วทุบด้วยอวัยวะทั้งหลายมีศอกและเข่าเป็นต้นให้บอบช้ำแล้ว หญิงหมันนั้นตายเพราะความเจ็บปวดนั้นแล แล้วได้เกิดเป็นแม่ไก่ในเรือนนั้นเหมือนกัน ผลัดกันสังหารคนละชาติด้วยอำนาจผูกเวร จำเนียนการไม่นานแม่ไก่ได้ตกฟองหลายฟองแม่แมวมากินฟองไก่เหล่านั้นเสียถึงครั้งที่สองครั้งที่สามมันก็ได้กินเสียเหมือนกัน แม่ไก่ทำความปรารถนาว่ามันกินฟองของเราถึง3 ครั้งแล้ว เดี๋ยวนี้มันก็อยากกินตัวเราด้วย เดี๋ยวนี้เราจุติจากอัตภาพนี้แล้วพึงได้กินมันกับลูกของมัน ดังนี้แล้วจุติจากอัตภาพนั้นได้เกิดเป็นแม่เสือเหลือง ฝ่ายแม่แมวได้เกิดเป็นแม่เนื้อ ในเวลาแม่เนื้อนั้นคลอดลูกแล้ว แม่เสือเหลืองก็ได้มากินลูกทั้งหลายเสียถึง3 ครั้ง เมื่อเวลาจะตายแม่เนื้อทำความปรารถนาว่าพวกลูกของเราแม่เสือเหลืองตัวนี้กินเสียถึง3 ครั้งแล้วเดี๋ยวนี้มันจะกินตัวเราด้วย เดี๋ยวนี้เราจุติจากอัตภาพนี้แล้วพึงได้กินมันกับลูกของมันเถิด ดังนี้แล้วได้ตายไปเกิดเป็นนางยักษินี ฝ่ายแม่เสือเหลืองจุติจากอัตภาพนั้นแล้วได้เกิดเป็นกุลธิดาในเมืองสาวัตถี นางถึงความเจริญแล้วได้ไปสู่ตระกูลสามีในบ้านริมประตูเมือง ในการต่อมานางได้คลอดบุตรคนหนึ่ง นางยักษินีจำแรงตัวเป็นหญิงสหายที่รักของเขามาแล้วถามว่าหญิงสหายของฉันอยู่ที่ไหน พวกชาวบ้านได้บอกว่าเขาคลอดบุตรอยู่ในห้อง นางยักษินีฟังคำนั้นแซงพูดว่า หญิงสหายของฉันคลอดลูกเป็นชายหรือหญิงหนอฉันจะดูเด็กนั่น ดังนี้แล้วเข้าไปทำเป็นดูแลอยู่จับทารกกินแล้วก็ไป ถึงในหนที่สองก็ได้กินเสียเหมือนกัน ในหนที่สามนางกุลธิดามีครรภ์แก่เรียกสามีมาแล้วบอกว่านาย นางยักษินีตนหนึ่งกินบุตรของฉันเสียในที่นี้สองคนแล้วไป เดี๋ยวนี้ฉันจะไปสู่เรือนแห่งตระกูลของฉันคลอดบุตร ดังนี้แล้วไปสู่เรือนแห่งตระกูลคลอดบุตรที่นั่น ในการนั้นนางยักษินีนั้นถึงคราวส่งน้ำ ด้วยว่านางยักษินีทั้งหลายต้องตักน้ำจากสระอโนดาตทูลบนศีรษะมาเพื่อท้าวเวสสวรรณตามวาระต่อล่วง4 เดือนบ้าง5 เดือนบ้างจึงพ้นจากเวรได้ นางยักษินีเหล่าอื่นมีกายบอบช้ำถึงความสิ้นชีวิตบ้างก็มี ส่วนนางยักษินีนั้นพอพ้นจากเวรส่งน้ำแล้วเท่านั้นก็รีบไปสู่เรือนนั้นถามว่าหญิงสหายของฉันอยู่ที่ไหน พวกชาวบ้านบอกว่าท่านจะพบเขาที่ไหน นางยักษินีตนหนึ่งกินทารกของเขาที่คลอดในที่นี้ เพราะฉะนั้นเขาจึงไปสู่เรือนแห่งตระกูล นางยักษ์นั้นคิดว่าเขาไปในที่ไหนๆก็ตามเถิดจักไม่พ้นเราได้ ดังนี้แล้วอันกำลังเวรให้อุตสาหะแล้ววิ่งบ่ายหน้าไปสู่เมือง ฝ่ายนางกุลธิดา ในวันเป็นที่รับชื่อให้ทารกนั้นอาบน้ำตั้งชื่อแล้วกล่าวกับสามีว่า นายเดี๋ยวนี้เราพากันไปสู่เรือนของเราเถิด อุ้มบุตรไปกับสามีตามทางอันตัดไปในท่ามกลางวิหาร มอบบุตรให้สามีแล้วลงอาบน้ำในสระโบกขรณีข้างวิหารแล้ว ขึ้นมารับเอาบุตร เมื่อสามีกำลังอาบน้ำอยู่ ยืนให้บุตรดื่มนมแลเห็นนางยักษินีมาอยู่จำได้แล้วร้องด้วยเสียงอันดังว่านายมาเร็วๆเถิดนี้นางยักษินีตนนั้น ดังนี้แล้วไม่อาจยืนรออยู่จนสามีนั้นมาได้วิ่งกลับบ่ายหน้าไปสู่ภายในวิหารแล้ว เวรไม่ระงับด้วยเวรแต่ระงับได้ด้วยไม่ผูกเวร ในสมัยนั้นพระศาสดาทรงแสดงธรรมอยู่ในท่ามกลางบริษัท นางกุลธิดานั้นให้บุตรนอนลงเคียงหลังพระบาทแห่งพระตถาคตเจ้าแล้วกราบทูลว่าบุตรคนนี้ ข้าพระองค์ถวายแด่พระองค์แล้ว ขอพระองค์ประทานชีวิตแก่บุตรข้าพระองค์เถิด สุมนเทพผู้สิงอยู่ที่ซุ้มประตูไม่ยอมให้นางยักษินีเข้าไปข้างใน พระศาสดารับสั่งเรียกพระอนันทเถระมาแล้วตรัสว่าอานนท์เธอจงไปเรียกนางยักษินีนั้นมา พระเถระเรียกนางยักษินีมาแล้ว นางกุณธิดา กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนางยักษินีนี้มา พระศาสดาตรัสว่า นางยักษินีจงมาเถิดเจ้าอย่าได้ร้องไปเลย ดังนี้แล้วได้ตรัสกับนางยักษินีผู้มายืนอยู่แล้วว่า เหตุไรเจ้าจึงทำอย่างนั้น ก็ถ้าพวกเจ้าไม่มาสู่เฉพาะหน้าพระพุทธเจ้าผู้เช่นเราแล้ว เวรของพวกเจ้าจะได้เป็นกรรมตั้งอยู่ชั่วกับเหมือนเวรของงูกับพังพร ของหมีกับไม้สะเคราะห์และของกากับนกเขา เหตุไฉนพวกเจ้าจึงทำเวรและเวรตอบแก่กัน เพราะเวรย่อมระงับได้ด้วยความไม่มีเวรหาระงับได้ด้วยเวรไม่ ดังนี้แล้วได้ตรัสพระคาถานี้ว่า ในการไหนๆเวรทั้งหลายในโลกนี้ ย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลย ก็แต่ ย่อมระงับได้ด้วยความไม่มีเวร ธรรมนี้เป็นธรรมเก่า แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่านะหิเวเรนะเป็นต้น ความว่าเหมือนอย่างว่าบุคคลแม้เมื่อล้างที่ซึ่งเปื้อนแล้วด้วยของไม่สะอาดมีน้ำลายและน้ำมูกเป็นต้นด้วยของไม่สะอาดเหล่านั้นแล ย่อมไม่อาจทำให้เป็นที่หมดจดหายกลิ่นเหม็นได้ โดยที่แท้ที่นั้นกลับเป็นที่ไม่หมดจดและมีกลิ่นเหม็นยิ่งกว่าเก่าอีกฉันใด บุคคลเมื่อด่าตอบชนผู้ด่าอยู่ประหารตอบชนผู้ประหารอยู่ย่อมไม่อาจยังเวรให้ระงับด้วยเวรได้ โดยที่แท้เขาชื่อว่าทำเวรนั่นเองให้ยิ่งขึ้นฉันนั้นนั่นเทียว แม้ในกาลไหนๆขึ้นชื่อว่าเวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับได้ด้วยเวร โดยที่แท้ชื่อว่าย่อมเจริญอย่างเดียวด้วยประการฉะนี้ สองบทว่าอเวเรนะจะสัมมันติความว่าเหมือนอย่างว่า ของไม่สะอาดมีน้ำลายเป็นต้นเหล่านั้นอันบุคคลล้างด้วยน้ำที่ใส ย่อมหายหมดได้ที่นั้นย่อมเป็นที่หมดจดไม่มีกลิ่นเหม็นฉันใด เวรทั้งหลายย่อมระงับคือย่อมสงบได้แก่ย่อมถึงความไม่มีได้ด้วยความไม่มีเวร คือด้วยน้ำคือขันติและเมตตา ด้วยการทำไว้ในใจโดยแยบคาย และด้วยการพิจารณาฉันนั้นนั่นเทียว บาทพระคาถาว่าเอสะธัมโมสนันตโนความว่าธรรมนี้คือที่นับว่าความสงบเวรด้วยความไม่มีเวรเป็นของเก่าคือเป็นมรรคาแห่งพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระขีณาสพทั้งหลายทุกๆพระองค์ดำเนินไปแล้ว ในการจบพระคาถานางยักษินีนั้นตั้งอยู่ในพระโสดาปัตติผลแล้ว เทศนาได้เป็นคาถามีประโยชน์แม้แก่บริษัทผู้ประชุมกันแล้ว นางยักษินีรู้ฝนมากฝนน้อย พระศาสดาได้ตรัสกับหญิงนั้นว่าเจ้าจงให้บุตรของเจ้าแก่นางยักษินีนี้เถิด หญิง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์กลัว พระศาสดาเจ้าอย่ากลัวเลยอันตรายย่อมไม่มีแก่เจ้าเพราะอาศัยนางยักษินีนี้ นางได้ให้บุตรแก่นางยักษินีนั้นแล้วนางยักษินีนั้นอุ้มทารกนั้นจูบกอดแล้วคืนให้แก่มารดาอีกก็เริ่มร้องไห้ ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสถามนางยักษินีนั้นว่าอะไรนั่น นางยักษินีนั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อก่อนข้าพระองค์แม้สำเร็จการเลี้ยงชีพด้วยไม่เลือกทาง ยังไม่ได้อาหารพอเต็มท้อง บัดนี้ข้าพระองค์จะเลี้ยงชีพได้อย่างไร ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสปลอบนางยักษินีนั้นว่าเจ้าอย่าวิตกเลย ดังนี้แล้วตรัสกับหญิงนั้นว่าเจ้าจงนำนางยักษินีไปให้อยู่ในเรือนของตนแล้ว จงปฏิบัติด้วยข้าวต้มและข้าวสวยอย่างดี หญิงนั้นนำนางยักษินีไปแล้วให้พักอยู่ในโรงกระเดื่องได้ปฏิบัติด้วยข้าวต้มและข้าวสวยอย่างดีแล้ว ในเวลาซ้อมข้าวเปลือกสากปรากฏแก่นางยักษินีนั้นดุจต่อยศีรษะ เขาจึงเรียกนางกุลธิดาผู้สหายมาแล้วพูดว่าฉันจักไม่อาจอยู่ในที่นี้ได้ ขอท่านจงให้ฉันพักอยู่ในที่อื่นเถิด แม้อันหญิงสหายนั้นให้พักอยู่ในที่เหล่านี้คือในโรงสาก ข้างตุ่มน้ำ ริมเตาไฟ ริมชายคาริมกองหยากเยื่อริมประตูบ้าน นางก็กล่าวว่าในโรงสากนี้สากย่อมปรากฏดุจต่อยศีรษะฉันอยู่ ที่ข้างตุ่มน้ำนี้พวกเด็กย่อมราดน้ำเป็นเดนลงไป ที่ริมเตาไฟนี้ฝูงสุนัขย่อมมานอน ที่ริมชายคานี้พวกเด็กย่อมทำสกปรก ที่ริมกองหยากเยื่อนี้ชนทั้งหลายย่อมเทหยากเยื่อ ที่ริมประตูบ้านนี้พวกเด็กชาวบ้านย่อมเล่นการพนันกันด้วยคะแนน ดังนี้แล้วได้ห้ามที่ทั้งปวงนั้นเสีย ครั้งนั้นหญิงสหายจึงให้นางยักษินีนั้นพักอยู่ในที่อันสงัดภายนอกบ้านแล้วนำโภชนะมีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้นอย่างดีไปเพื่อนางยักษินีนั้นแล้วปฏิบัติในที่นั้น นางยักษินีนั้นคิดอย่างนี้ว่า เดี๋ยวนี้หญิงสหายของเรานี้มีอุปการะแก่เรามาก เอาเถอะ เราจะทำความแทนคุณสักอย่างหนึ่ง ดังนี้แล้วได้บอกแก่หญิงสหายว่าในปีนี้จักมีฝนดี ท่านจงทำข้าวกล้าในที่ดอนเถิด ในปีนี้ฝนจักแล้งท่านจงทำข้าวกล้าในที่ลุ่มเถิด ข้าวกล้าอันพวกชนที่เหลือทำแล้วย่อมเสียหายด้วยน้ำมากเกินไปบ้างด้วยน้ำน้อยบ้างส่วนข้าวกล้าของนางกุลธิดานั้นย่อมสมบูรณ์เหลือเกิน ยักษินีเริ่มตั้งสลากพัด ครั้งนั้นพวกชนที่เหลือเหล่านั้นพากันถามนางว่าแม่ข้าวกล้าที่หล่อนทำแล้วย่อมไม่เสียหายด้วยน้ำมากเกินไปย่อมไม่เสียหายด้วยน้ำน้อย หล่อนรู้ความที่ฝนดีและฝนแล้งแล้วจึงทำการงานหรือ ข้อนี้เป็นอย่างไรหนอแล นางบอกว่า นางยักษินีผู้เป็นหญิงสหายของฉัน บอกความที่ฝนดีและฝนแล้งแก่ฉัน ฉันทำข้าวกล้าทั้งหลายในที่ดอนและที่ลุ่ม ตามคำของนางยักษินีนั้น เหตุนั้นข้าวกล้าของฉันจึงสมบูรณ์ดี พวกท่านไม่เห็นโภชนะมีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้น ที่ฉันนำไปจากเรือนเนืองนิดหรือ สิ่งของเหล่านั้นฉันนำไปให้นางยักษินีนั้น แม้พวกท่านก็จงนำโภชนะมีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้นอย่างดีไปให้นางยักษินีบ้างสิ นางยักษินีก็จักแลดูการงานของพวกท่านบ้าง ครั้งนั้นพวกชนชาวเมืองทั้งสิ้น พากันทำสักการะแก่นางยักษินีนั้นแล้ว จำเดิมแต่นั้นมา นางยักษินีแม้นั้น แลดูการงานทั้งหลายของชนทั้งปวงอยู่ ได้เป็นผู้มีลาภอันเลิศ และมีบริวารมากแล้ว ในการต่อมานางยักษินีนั้นเริ่มตั้งสลาดพัด8ที่แล้ว สลาดพัดนั้นชนทั้งหลายยังถวายอยู่จนการทุกวันนี้แล เรื่องความเกิดขึ้นของนางกาลียักษินีจบ